เสียงลมพัดหวิวผ่านยอดไม้สูงดังคลืดคราด กลิ่นดินชื้นปะปนกลิ่นใบไม้ผุคลุ้งไปทั่ว หุบเขาภูค่างดำ เป็นป่าดิบลึกที่คนเฒ่าคนแก่เตือนกันมาหลายชั่วคนว่า ห้ามย่างกรายเข้าไปหลังพระอาทิตย์ลับฟ้า เพราะมันไม่ใช่ป่าธรรมดา มันคือป่าของ ผีป่า ค่ำคืนนี้ ท้องฟ้าถูกกลืนด้วยหมู่เมฆสีคล้ำ ดวงจันทร์แหว่งเสี้ยวโผล่ลอดกิ่งไม้หนาทึบ แสงจันทร์ที่ควรจะส่องกลับดูหม่นหมองผิดปกติ เสียงจิ้งหรีด จักจั่นและกบเขียดพากันร้องประสานเป็นฉากหลังให้กับความมืดที่ข้นหนืดท่ามกลางความเงียบของผู้คน กลุ่มชาวบ้านจากหมู่บ้านเชิงเขากลับไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เดือนที่ผ่านมา พวกเขาสูญเสียคนไปสามคน รายแรกเป็นเด็กเลี้ยงวัว เข้าไปในป่าใกล้ห้วยเพียงไม่กี่ร้อยเมตร หายตัวไปพร้อมกับฝูงวัว เหลือเพียงเสียงร้องโหยหวนที่บางคนบอกว่าดังลั่นป่าทั้งผืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู รายที่สองคือคนหนุ่มที่คุยว่าตัวเองไม่กลัวผี เขาบุกเข้าไปกลางดึกเพื่อพิสูจน์ว่าคำเตือนของคนเฒ่าไร้สาระ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเจอแค่รองเท้าของเขาข้างหนึ่ง ติดอยู่ในร่องดินข้างลำห้วย รอยเท้าที่เหลือลากยาวเข้าไปในป่าทึบ ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย รายที่สามเจ็บที่สุด คือผู้ใหญ่บ้านที่อาสาเข้าไปตามหาเอง มีคนเล่าว่า คืนก่อนเขาหายไป ได้ยินเสียงร้องคล้ายคนถูกบีบคอปนเสียงคำรามของสัตว์ป่า แต่เมื่อฟ้าสาง กลับไม่มีอะไรหลงเหลือ นอกจากคราบดินเปื้อนเลือดจางๆบนโขดหิน ความหวาดกลัวคืบคลานเข้าหมู่บ้านราวกับหมอกที่ปิดทับยอดหญ้า เด็กๆถูกห้ามออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน เสียงหมาเห่าหอนในยามค่ำคืน ยิ่งทำให้ทุกคนขนลุก ในที่สุด ชื่อหนึ่งก็ถูกเอ่ยขึ้นระหว่างวงสนทนาของคนเฒ่าคนแก่ในศาลาไม้กลางหมู่บ้าน เรียกมันกลับมา ใคร ไอ้ขุน ขุนพราน ขุนพรานชายวัยเกือบสี่สิบใบหน้าเข้ม ดวงตาคมจัดเหมือนเสือที่จ้องเหยื่อ มีรอยแผลยาวพาดจากโหนกแก้มซ้ายไปถึงแนวกราม เป็นหลักฐานจากครั้งที่เคยปะทะกับหมีควายในป่าลึก ผิวคล้ำแดด กางเกงขายาวเก่าแต่แน่นหนา ปืนลูกซองพาดบ่า มีดหมอเหน็บอยู่ข้างเอว ครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นพรานประจำป่าภูค่างดำ รู้ทุกทางสัตว์ ทุกลำห้วย ทุกไหล่เขา เห็นร่องรอยบนพื้นดินเพียงนิดก็เดาได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน วิ่งไปทางใด ปัจจุบันเขาออกจากป่ามาใช้ชีวิตสงบในไร่เล็กๆ ห่างหมู่บ้านไปไม่กี่กิโล เมื่อชาวบ้านไปขอร้อง เขานั่งฟังเงียบๆ ไอ้ที่หายกันไป มันไม่ใช่เรื่องคนหลงป่าธรรมดาแล้วขุน คนแก่คนหนึ่งพูดเสียงสั่น มีคนเห็นเงาดำคล้ายคน แต่ตัวสูงเท่าต้นตาล ตาแดงเหมือนไฟ แถวลำห้วยบน บางคืนมันร้องโหยหวนเหมือนสัตว์ บางคืนก็เหมือนเสียงคน ขุนพรานเหลือบมองไปทางขุนเขาที่จมหายอยู่ในความมืด ผีป่า เขาพึมพำ มันใช่ไหม ชาวบ้านถาม ขุนพรานไม่ตอบทันที เขาจุดบุหรี่มวนเล็ก สูดควันเข้าปอด ลมหายใจเขาไม่สั่นเหมือนคนอื่น แต่ในดวงตามีประกายเคร่งเครียด เมื่อก่อนป่านั่นมีเจ้าของ เขาพูดช้าๆ วิญญาณพรานเก่าที่ตายคาป่าคนหนึ่ง แกคอยคุมไม่ให้ใครล่าสัตว์เกินขอบเขต ไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่า แล้วตอนนี้ล่ะ ขุนพรานจ้องไปในความมืด ถ้าข่าวที่ได้ยินไม่ผิด วิญญาณนั้นคงไม่ใช่เจ้าป่าอีกต่อไป แต่กลายเป็นผีร้าย คืนนั้น ขุนพรานเตรียมตัวเงียบๆ เขาไม่ให้ใครตามไป มีเพียงเจ้าดำหมาล่าเนื้อรูปร่างผอมยาว ดวงตาฉลาดที่ตามเขามาหลายปี เขาจัดเป้ผ้าใบใบเก่า ใส่เชือก ปลายเชือกผูกกับระฆังเล็กๆ กับดักเหล็กพับได้ ไฟฉาย แหวนด้ายสีแดงที่หลวงตาในหมู่บ้านผูกให้เมื่อครั้งหนึ่ง เขาเกือบไม่รอดจากไข้ป่า และห่อผ้าขาวบางที่ถูกม้วนอย่างทนุถนอม ในห่อนั้นคือ กระสุนเงินที่เขาหล่อเอง ผสมเศษแผ่นเงินจากพระเครื่องแตกหักกับตะกั่ว ใช้ตามตำราที่คนโบราณกระซิบบอกว่า ใช้ได้กับผีที่เก่งเกินวิธีธรรมดา คืนที่เขาจะเข้าไป เป็นคืนที่พระจันทร์ใกล้เต็มดวง เมื่อลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงหอนของชะนีจากเขาไกลๆ ดังตอบรับราวกับรู้ว่ามีคนกำลังท้าทาย สิ่งที่ไม่ควรท้าทาย เส้นทางเข้าป่าภูค่างดำในเวลากลางวันยังพอดูน่าเดิน แต่ในเวลากลางคืนทุกอย่างกลับกลายเป็นภาพเงาดำไหวระริก เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังพึมพำเหมือนคนคุยกันเบาๆ อากาศเย็นจัดผิดวิสัยฤดู เสียงน้ำจากลำห้วยไหลเอื่อย กลิ่นโคลนชื้นผสมกลิ่นสัตว์ป่าตีขึ้นมาเป็นระยะ ทั้งกลิ่นสาบหมูป่า กลิ่นฉุนของกระทิงที่เคยลงมาหากิน และกลิ่นหอมบางเบาของดอกไม้ป่า เจ้าดำเดินนำหน้า จมูกสูดดมพื้นดินเป็นช่วงๆ ขุนพรานใช้ไฟฉายส่องต่ำ ระวังไม่ให้แสงกระจายไปทั่วจนเหล่าสัตว์ตกใจ สักพัก เขาก็เห็นรอยประหลาดบนดินแฉะริมลำห้วย เป็นรอยเท้าคล้ายมนุษย์ แต่ยาวผิดธรรมชาติ นิ้วเท้าทั้งห้าบานแผ่เหมือนกรงเล็บ ปลายจมลึกลงไปในดินเหมือนมีน้ำหนักกดทับมหาศาล รอบๆ มีรอยเลอะของโคลนและคราบสีดำคล้ำเหมือนน้ำมันผสมเลือดแห้ง เจ้าดำขนลุกชัน แง้มปากคำรามต่ำ เงียบ ขุนพรานก้มลงแตะดิน ปลายนิ้วรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆ ที่ไม่เหมือนโคลนทั่วไป รอยนี้เพิ่งเกิดไม่นาน เขาเงยหน้ามองไปในความมืดที่ปกคลุมเบื้องหน้า ลึกเข้าไปในป่า เสียงสัตว์กลางคืนเหมือนจะเบาลงทีละน้อย ราวกับทุกชีวิตกำลังกลั้นหายใจ พอขุนพรานเดินลึกเข้าไปถึงช่วงที่ป่าทึบจนเกือบไม่เห็นฟ้า เขาก็เริ่มผูกเชือกกับต้นไม้ใหญ่เป็นจุดๆ ระหว่างต้น มีระฆังเล็กๆห้อยชิดพื้นในระดับข้อเท้า ถ้ามันเดินผ่าน เสียงระฆังจะเตือน เขาบอกกับเจ้าดำเหมือนพูดกับคน เจ้าดำเอียงคอคล้ายฟังรู้เรื่อง ก่อนจะเดินวนดมตรงโคนต้นไม้ทีละต้น ตรวจสอบกลิ่นแปลกปลอม ไม่ไกลจากนั้น เขาเห็นร่องรอยอีกอย่างบนดิน เป็นรอยลากเหมือนมีอะไรหนักมากถูกจูงไปตามพื้น ใบไม้แหวกเป็นทางยาว ช่วงหนึ่งมีคราบสีคล้ำที่แห้งติดรากไม้ ขุนพรานใช้ผ้าเช็ดคราบมาดมเบาๆ เลือดคน เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ทั้งโกรธทั้งสงสารคนที่หายไป คืนนั้นมึงลากผู้ใหญ่บ้านไปทางนี้สินะ เขาพึมพำกับเงามืดเบื้องหน้า เสียงนกกลางคืนร้องแหลมลั่นจากยอดไม้สูง ตามมาด้วยเสียงฟุบของปีกอะไรสักอย่าง บินผ่านเหนือศีรษะเร็วมาก ใบไม้สั่นไหว แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นไป กลับมองไม่เห็นตัวมัน เจ้าดำเริ่มครางฮื้อในลำคอ หูตั้งชัน แล้วอยู่ๆ อากาศรอบตัวก็เหมือนหนักขึ้น นี่กลิ่นเหม็นสาบแปลกๆลอยมาปะทะจมูก กลิ่นเหมือนเนื้อสัตว์เน่า แต่แฝงกลิ่นดินแฉะและควันไฟ ขุนพรานหยุดเดินทันที ลมที่เคยพัดผ่านยอดไม้เหมือนหยุดลง ครู่หนึ่งป่าที่เต็มไปด้วยเสียงก็เงียบสนิทผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะต่ำๆแหบพร่า คล้ายคนแก่ในลำคอ แต่ยืดยาวผิดมนุษย์ดังมาจากข้างหน้า หือ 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 เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ชัดเจน และไม่ใช่เสียงของสัตว์ชนิดใดที่เขารู้จัก ดวงตาของขุนพรานหรี่ลง เขาไม่ยกปืนทันที แต่ปล่อยมือลูบด้ามมีดหมอที่เอวเหมือนกำลังรวบรวมสติ กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้น เขาพูดเสียงเรียบ ออกมา ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนมีสิ่งใดเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น ระฆังตรงเชือกเส้นข้างซ้ายมือก็ดังกรุ้งกริ้งขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีลม เจ้าดำคำรามฟ่อ หันขวับไปที่ตรงข้าม ในขณะที่ขุนพรานรู้สึกได้ว่า แรงกดดันจากบางอย่างกำลังพุ่งมาจากด้านหลัง เขาหมุนตัวกลับแทบจะพร้อมกับยกไฟฉายขึ้นส่อง แสงไฟกระทบเข้ากับเงาดำใหญ่โตที่ยืนอยู่ ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร รูปร่างคล้ายคน แต่สูงเกือบสองเท่าของเขา ตัวผอมยาว แขนห้อยถึงเกือบเข่า หน้าไม่เหมือนหน้าคน มันเหมือนหน้ากะโหลกที่ยังมีเศษเนื้อเน่าห้อย รูสองข้างที่ควรจะเป็นตากลับลุกเป็นแสงสีแดงเหมือนถ่านไฟกำลังคุ ผิวของมันไม่ใช่ผิว แต่เหมือนดินเหนียวผสมคราบเลือดแห้งแตกร้าวเป็นลายตามตัว ตามแขนมีเศษเถาวัลย์พันเกี่ยวอยู่ราวกับงูตาย เมื่อแสงไฟส่องถึง มันแหกปากร้องเสียงสูงคม ราวกับมีคนหลายสิบคนร้องพร้อมกัน เจ้าดำเผ่นไปข้างหน้าทันที พุ่งเข้าใส่เงาดำนั้นเหมือนลูกธนู ย่า ขุนพรานตะโกน แต่ไม่ทัน กรงเล็บยาวดำของเงาดำนั้นเหวี่ยงผ่านอากาศเพียงครั้งเดียว เจ้าดำก็ปลิวกระแทกต้นไม้ดังสนั่น ร่างหมาล่าเนื้อตกลงมากระตกไม่กี่ครั้งก่อนจะแน่นิ่ง เลือดไหลเป็นทาง ดวงตาของขุนพรานแข็งกร้าวขึ้นทันที ความโกรธแล่นขึ้นมาจนเย็นเฉียบ มึงไม่ควรทำแบบนี้ เขากัดฟันแน่น เขาปิดไฟฉายทันที ดึงปืนลูกซองที่พาดบ่าลงมาอย่างรวดเร็วในความมืดสนิท เขาใช้ประสาทสัมผัสอื่นนำทางแทนที่ดวงตา เสียงหายใจของเงาดำดังฮืดฮาด กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นเหมือนมันเข้ามาใกล้ ขุนพรานคำนวณระยะจากความทรงจำก่อนหน้านี้ สองก้าวย่างของมันเท่ากับเกือบสี่ก้าวของคนทั่วไป มันน่าจะพุ่งมาในแนวตรงแบบสัตว์ป่า เพราะมั่นใจในพละกำลังตัวเอง เขาขยับเท้าขวาไปด้านข้างเพียงครึ่งก้าว เอียงตัวต่ำลง จ่อปากปืนไปในทิศทางที่มันน่าจะพุ่งผ่าน เสียงฝีเท้าหนักๆ กระแทกพื้นดินดังตึงๆ มาอย่างรวดเร็ว พื้นดินสั่นน้อยๆตามแรง ทันทีที่เสียงนั้นใกล้ถึงในระยะที่เขากะไว้ ขุนพรานเหนี่ยวไกเสียงปืนดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั้งป่า เปลวไฟวาบแวบในความมืด เสียงคำรามของเงาดำนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนมีสัตว์และคนหลายเสียงปะปน กลิ่นควันเปินน้ำมันดิน และคาวเลือดผสมกันคละคลุ้ง มันยังไม่ล้ม แต่เสียงฝีเท้าเสถลาไปชนต้นไม้ดังสนั่น ขุนพรานรีบแตกกายหลบหลังต้นไม้ใหญ่ บรรจุกระสุนใหม่ด้วยมือที่ยังนิ่งผิดกับสถานการณ์ เขารู้ว่ากระสุนธรรมดาไม่ได้หยุดมันง่ายๆ กระสุนนัดต่อไป เขาหยิบจากห่อผ้าขาวบาง กระสุนเงิน เสียงหอบหายใจของผีป่าดังฮึดฮัดใกล้ๆ ตามด้วยเสียงขูดครูดของกรงเล็บถากไปตามเปลือกไม้ เสียงเหมือนเล็บเหล็กขูดกระจกยาว มึงคิดว่ากูไม่รู้จักมึงเหรอ ขุนพรานพูดในความมืด ตอนแกยังเป็นคน แกเคยช่วยกูจากหมีควาย ตอนนั้นแกบอกว่าป่ามีเจ้าของ ถ้าเกินเลย ป่าจะเอาคืน เสียงหายใจของผีป่าชะงักไปชั่วครู่ แต่ตอนนี้มึงไม่ใช่เจ้าป่าแล้ว ขุนพรานพูดต่อ มึงกลายเป็นแค่ผีหิวโหยที่จ้องแต่จะกินคน ทันใดนั้น เสียงในหัวของเขาดังขึ้นเบาๆ ไม่ใช่เสียงของเขาเอง ป้อง ป่า ต้องป้อง เสียงแตกพร่าราวกับลอยมาจากไกลมาก ภาพหนึ่งผุดขึ้นในความคิด แวบเดียวแต่ชัด ภาพของชายร่างใหญ่ผิวคล้ำ ถือปืนเดินนำหน้าขุนพรานหนุ่มในป่าเมื่อหลายปีก่อน ใบหน้ายิ้มกว้าง ชื่อของเขาคือพ่อใหญ่นิว พรานเก่าผู้หายตัวไปในป่านี้เมื่อสิบปีก่อน ไม่มีใครพบศพ มันคือแกจริงๆ ขุนพรานพึมพำ เสียงคำรามต่ำๆดังตอบ ราวกับเจ้าของร่างนั้นกำลังดิ้นรนอยู่ใต้ชั้นโคลนของวิญญาณอาฆาต ความหนาวเย็นแผ่คลุมยิ่งกว่าเดิม เงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้งห่างออกไปไม่กี่เมตร ดวงตาแดงส่องวาบในความมืด ขุนพรานยังไม่เปิดไฟฉาย เขาใช้เพียงแสงสลัวของจันทร์ที่ลอดใบไม้มา พ่อใหญ่ ถ้าแกยังจำตัวเองได้แม้เพียงนิดเดียว ฟังผม ขุนพรานตะโกน ผมจะช่วยแกหลุดจากตรงนี้ ผีป่าคำรามเสียงต่ำ ร่างบิดเบี้ยวชั่วขณะเหมือนกำลังลังเล แต่แล้วเหมือนบางอย่างเข้าครอบงำ ทันใดนั้นมันแหกปากร้องอีกครั้ง เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของคนที่เขารู้จัก แต่เป็นเสียงของความเกลียดชังที่สะสมมานาน เงาดำนั้นพุ่งมาทางเขาด้วยความเร็วที่ตาแทบมองไม่ทัน กรงเล็บกวาดลงมาที่ตำแหน่งหัวของเขาอย่างแม่นยำ ขุนพรานทิ้งตัวกลิ้งลงกับพื้นในจังหวะเดียวกันกับที่กรงเล็บขูดผ่านเปลือกไม้เหนือหัว เศษไม้ปลิวกระจาย เขาเงยปากปืนขึ้นจ่อกลางลำตัวของมันในระยะเผาขน เหนี่ยวไกโดยไม่ลังเล กระสุนเงินพุ่งทะลุร่างผีป่า เสียงเหมือนเหล็กร้อนจุ่มลงในน้ำเย็นจัดดังขึ้นในความมืด ควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากรูแผล มันกรีดร้องลั่นจนใบไม้รอบๆสั่นสะท้าน กลิ่นไหม้แปลกๆ คลุ้งไปทั่ว ผีป่าถอยกรูด ร่างบิดเกร็งเหมือนถูกมัดด้วยโซ่เหล็กที่มองไม่เห็น ขุนพรานไม่รอให้มันตั้งหลัก เขาพุ่งเข้าใกล้ในระยะคืบมือ ดึงมีดหมอออกจากฝัก ปลายมีดเลื่อมแสงจันทร์ที่ลอดใบไม้ พ่อใหญ่ ถ้าแกยังได้ยิน ผมจะคืนป่าให้แก เขาตะโกน พร้อมกับปักมีดลงตรงกลางอกของผีป่าจนมิดด้าม ทันทีที่ปลายมีดแตะเข้ากับเนื้อโคลนดำๆนั้น แสงขาวหม่นๆก็พุ่งออกมาจากรอยแผล ร่างของผีป่าสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะแตกออก เสียงร้องโหยหวนที่ดังอยู่ ค่อยๆ เปลี่ยนโทนจากความโกรธเกรี้ยวกลายเป็นความเจ็บปวด และสุดท้ายเป็นเสียงคล้ายคนร้องไห้ อภัยให้ป่า เสียงเบามาก เล็ดลอดออกมาจากช่องปากที่บิดเบี้ยวของมัน แล้วร่างนั้นก็เริ่มแตกเป็นเศษฝุ่นสีดำ ละอองควันลอยขึ้นสู่ยอดไม้ ก่อนจะถูกลมที่ไม่รู้มาจากไหนพัดกระจายหายไปในความมืด หลงเหลือเพียงกลิ่นดินเปียกหลังฝนตกใหม่ และเสียงลำห้วยไหลเหลกลับมาอีกครั้ง ขุนพรานทรุดตัวลงนั่ง หอบหายใจแรง เหงื่อผุดเต็มหน้าแม้อากาศจะเย็นจัด เขามองไปที่ร่องรอยบนพื้นดินตรงที่ผีป่ายืนเมื่อครู่ ตอนนี้เหลือเพียงหลุมดินยุบเล็กน้อย และเศษเถาวัลย์แห้งผุพัง เขาคลานไปหาเจ้าดำที่นอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลูบหัวมันเบาๆ ขอโทษว่ะ เพื่อน เสียงเขาแหบ มึงช่วยกูจนสุดทางแล้ว เจ้าดำไม่ขยับ แต่มุมปากมันเหมือนจะยกขึ้นนิดเดียว หรืออาจจะเป็นเพียงเงาของกิ่งไม้สั่นไหวก็ได้ ขุนพรานอยู่ในป่านั้นจนฟ้าเริ่มสาง เสียงนกยามเช้าดังขึ้นแทนเสียงสัตว์กลางคืน หมอกขาวลอยคละคลุ้มไปทั่วหุบเขา สายลมพัดผ่านยอดไม้ด้วยจังหวะนุ่มนวลกว่าเมื่อคืนนี้มาก เขายืนขึ้น หันมองรอบตัว ป่าที่เมื่อคืนดูมืดดำและคุกคาม ตอนนี้ดูลึกและขลัง แต่ไม่ก้าวร้าวเหมือนเดิม เขาเห็นรอยเท้าสัตว์หลายชนิดใกล้ลำห้วย ทั้งรอยกวาง หมูป่า ลิงป่า รอยเหล่านี้ใหม่มาก แสดงว่าสัตว์กลับมาเดินตามทางเดิมอีกครั้ง เหมือนป่าหายใจโล่งขึ้น เมื่อขุนพรานกลับถึงหมู่บ้าน คนทั้งหมู่บ้านมารุมล้อม เขาไม่ได้เล่าทุกอย่างละเอียด เพียงบอกว่าผีป่าที่ฆ่าคนไปหลายคนถูกจัดการแล้ว และถ้าจะเข้าไปในป่าภูค่างดำ ต้องทำด้วยความเคารพ ไม่ล่าสัตว์เกินจำเป็น ไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วพ่อใหญ่ แกยังอยู่ไหม คนแก่คนหนึ่งถามเสียงสั่น ขุนพรานนิ่งไปครู่ แกได้กลับไปอยู่กับป่าแล้ว เขาตอบ แต่คราวนี้ไม่ใช่ผีร้าย คืนนั้น ชาวบ้านจัดพิธีเล็กๆ จุดธูปเทียนตรงศาลเจ้าพ่อป่าเขาขอขมาที่ล่วงเกิน และขอให้วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในป่าภูค่างดำได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครหายไปในป่าอีก เสียงหอนของสัตว์กลางคืนยังมี แต่ไม่ทำให้คนในหมู่บ้านขนลุกเหมือนก่อน บางคืน ถ้ายืนเงียบๆ ริมห้วยข้างหมู่บ้าน จะได้ยินเสียงปืนลูกซองดังแว่วมาเพียงนัดเดียวจากเขาลึก ตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ คล้ายคนสองคนคุยกัน แล้วเงียบหายไป ชาวบ้านบอกว่า เป็นเสียงของขุนพรานกับพ่อใหญ่มูลิวที่ออกเดินตรวจป่าด้วยกันเหมือนในวันวาน และตั้งแต่วันนั้น ชื่อของผีป่าที่น่ากลัว ถูกเล่าต่อกันในหมู่เด็กๆ เปลี่ยนจากเรื่องของผีร้ายที่ฆ่าคน กลายเป็นเรื่องเตือนใจว่า ถ้าไม่เคารพป่า ป่าก็จะไม่เคารพเรา ส่วนใครที่คิดจะเข้าไปล่าสัตว์ ล้มไม้ หรือเบียดเบียนป่าภูค่างดำก็ได้แต่ภาวนา ขอให้คืนนี้ ไม่มีเสียงหัวเราะแหบๆแว่วตามมาจากความมืดด้านหลัง ขอให้ผู้ฟังสนุกกับนิยายสั้นเรื่องนี้ และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ รอฟังเรื่องสั้นเรื่องถัดไปกันด้วยนะครับ